พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติอบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม อันปัญญาในธรรมนั้น โดยตรง ก็คือในสัจจะ อันได้แก่ความจริง ซึ่งเรียกว่า สัจธรรม ธรรมะ คือสัจจะ ความจริง และ อันความจริงนั้น ซึ่งเกี่ยวแก่ กรรม การงานที่กระทำ ทางกายทางวาจาทางใจ ซึ่ง บางอย่าง ก็เป็นอกุศล มีโทษ บางอย่างก็เป็นกุศลมีคุณ ก็ ให้ใช้สติ กำหนดพิจารณา วิจัย คือแจก จำแนกให้รู้ ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล ของกรรม ที่กระทำทางวาจาทางใจ ก็เป็น สติ เป็นธรรมวิจยะ อันนับเข้าในสัมโพชฌงค์ สติและธรรมวิจยะ นี้ เป็นหลักสำคัญ ของความประพฤติปฏิบัติทั้งปวง อันจะนำให้ ละ อกุศลทุจริตทางกายทางวาจาทางใจต่างๆได้ ให้ปฏิบัติ ในกุศลสุจริตต่างๆทางกายทางวาจาทางใจได้ จึงเป็นหลักปฏิบัติ ที่ทุกๆคน สมควรจะมี และก็จำเป็นที่จะต้องมี เพื่อที่จะ ได้ละความชั่วกระทำความดี อันหนึ่ง สัจจะคือความจริงนี้ ยัง จะต้อง พิจารณาให้รู้จักสืบขึ้นไปอีก อันจะพึงกล่าวได้ว่า เป็นความจริงที่นับเข้าในอริยสัจ คือความจริงที่ทำให้ผู้รู้ เป็นอริยะ คือบุคคล ผู้ที่ละกิเลสได้ ตั้งแต่บางส่วนขึ้นไป จนถึงละได้หมด แต่แม้ยังละไม่ได้ ก็ทำให้ มีความรู้ เท่าทัน จิตและอารมณ์ ละกิเลสได้แม้ชั่วคราว ในขณะที่ ได้มีความรู้ดังกล่าวนี้ ฉะนั้น จึงเป็นข้อที่ผู้ปฏิบัติธรรมะ จะพึงฝึกหัด ปฏิบัติ ฝึกให้เกิดปัญญา อันนับเนื่องในอริยสัจ ก็คือในทุกข์ ในทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ ในทุกขนิโรธความดับทุกข์ และในมรรคคือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อัน วิธีหัด พิจารณา ให้ได้ปัญญาในทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์นี้ อันเป็นข้อแรกในอริยสัจ พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงสั่งสอนไว้ เป็นอันมาก จนกล่าวได้ว่า เป็นพหุลานุสาสนี คือเป็นคำสั่งสอน ที่มีเป็นอันมาก ของพระพุทธเจ้า นอกจากที่ทรงแสดงอธิบายไว้โดยตรง ในหมวดทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์แล้ว ยังได้ทรงจับแสดง ไว้อีกมาก ในที่ต่างๆ และ ในเบื้องต้น ก็ทรงยกเอา ขันธ์ หรืออายตนะ หรือธาตุ ขึ้นเป็นที่ตั้ง ให้จับพิจารณา ขันธ์นั้นก็คือขันธ์ห้า ที่ ได้ตรัสสรุปไว้ ใน ข้อที่ทรงอธิบาย ทุกขสัจจะ โดยย่อ ขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการเป็นทุกข์ คือรูปขันธ์ กองรูปเวทนาขันธ์กองเวทนา สัญญาขันธ์กองสัญญา สังขารขันธ์กองสังขารวิญญาณขันธ์กองวิญญาณ บางแห่งก็ทรงยกเอานามรูป ก็ขันธ์ทั้งห้านี้แหละที่ย่อลงก็เป็นนามหนึ่งรูปหนึ่ง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นนาม รูปก็คงเป็นรูป ยกขึ้นสำหรับที่จะให้จับพิจารณา และ บางแห่งก็ทรงยกเอา อายตนะ อายตนะภายใน อายตนะภายนอก ขึ้นให้ พิจารณา และบางแห่งก็ ยกเอาอายตนะทั้งสอง และก็ต่อถึง วิญญาณ สัมผัส และเวทนา ให้จับพิจารณา อัน อายตนะ ภายใน อายตนะภายนอก วิญญาณ สัมผัส และเวทนานี้ เป็น ข้อที่แสดงถึง กายและใจอันนี้ หรือจะกล่าวว่า รูปและนามอันนี้ ซึ่ง เป็นไปอยู่ ข้อที่ตรัสให้พิจารณาเหล่านี้ นับเข้าใน วิบากขันธ์ วิบากอายตนะ คือเป็นขันธ์เป็นอายตนะ ที่เป็นวิบากคือเป็นผล ของกิเลสกรรม ในอดีต ซึ่งได้ เป็นเหตุ โดยเป็นชนกกรรม ชนกกิเลส ที่ให้เกิดก่อ เป็นขันธ์ เป็นอายตนะ อยู่ในปัจจุบันของทุกๆคน ส่วนที่เป็นวิบากนี้ เป็นอัพยากตาธรรมา คือเป็นธรรมะที่ ไม่พยากรณ์ ว่าเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นกลางๆ บุคคล อาจอาศัย ขันธ์อายตนะนี้ ทำดีก็ได้ ทำชั่วก็ได้ ทำดีก็เป็นกุศลกรรม ทำชั่วก็เป็นอกุศลกรรม ส่วนตัวขันธ์ตัวธาตุ ส่วนตัวขันธ์ตัวอายตนะ เหล่านี้ ไม่เป็นกุศล ไม่เป็นอกุศล เป็นกลางกลาง เป็นเครื่องมือ สำหรับที่บุคคล จะทำดีหรือทำชั่ว เท่านั้น เพราะฉะนั้น จึงได้ตรัสสอน ให้พิจารณา ให้รู้จักดังนี้ เป็นประการแรก ซึ่งนับเข้าในข้อธรรมวิจัย เพื่อที่จะได้ ไม่ใช้ขันธ์ใช้อายตนะทำชั่วต่างๆ แต่ใช้ขันธ์ใช้อายตนะทำดีต่างๆ และ ก็ให้พิจารณา ขันธ์อายตนะเหล่านี้นั่นเอง ให้รู้จักทุกข์ จะได้กล่าว ในข้อที่ตรัสสอน ให้ยก กายและใจที่สัมพันธ์กันอยู่นี้ ขึ้นพิจารณา โดยเป็นอายตนะภายใน อายตนะภายนอก เป็นวิญญาณเป็นสัมผัสเป็นเวทนา ซึ่งเป็นไปอยู่ โดยที่ ตั้งใจกำหนด ให้รู้จักตา กับรูป ที่ประจวบกันอยู่ ก็เกิดจักขุวิญญาณ รู้ทางตาก็คือเห็นรูป และ เมื่อ อายตนะทั้งสองกับวิญญาณ รวมกันเข้าอีก ก็เป็นสัมผัส อันเรียกว่าจักขุสัมผัส ก็สัมผัสถึงใจแรงขึ้นทางตา จึงได้เกิดเวทนา อันเรียกว่าจักขุสัมผัสชาเวทนา เวทนาที่เกิดจากจักขุสัมผัส เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง หัดกำหนดให้รู้จัก หูกับเสียงที่ประจวบกัน ก็เกิดโสตวิญญาณ รู้ทางหูคือได้ยินเสียง เมื่อทั้งสามนี้รวมมันเข้าก็เป็น โสตสัมผัสสัมผัสทางหู ก็คือจิตสัมผัส จิตกระทบ อารมณ์คือเสียง ทางหู ก็เกิดเวทนา อันเรียกว่าโสตสัมผัสชาเวทนา เวทนาที่เกิดจากโสตสัมผัสสัมผัสทางหูเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง กำหนดให้รู้จัก จมูกกับกลิ่น ที่ประจวบกัน ก็เกิดฆานวิญญาณ ทราบกลิ่น ทางจมูก และเมื่อรวมกันก็เป็นฆานสัมผัส กระทบถึงจิตหรือจิตกระทบ อารมณ์คือกลิ่น ทางจมูก ก็เกิด เวทนา อันเรียกว่าฆานสัมผัสชาเวทนาที่เกิดจากฆานสัมผัสสัมผัสทางจมูก ก็เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง หัดกำหนดให้รู้จัก ลิ้นกับรส ที่ประจวบกัน ก็เกิดชิวหาวิญญาณทราบรสทางลิ้น เมื่อรวมกันเข้าก็เกิดสัมผัส คือจิตกระทบหรือกระทบจิต ด้วย อารมณ์คือรสทางลิ้น ก็เกิด เวทนาอันเรียกว่าชิวหาสัมผัสชาเวทนา เวทนาที่เกิดจากชิวหาสัมผัสสัมผัสทางลิ้น เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง หัดกำหนดให้รู้จักกาย และโผฏฐัพพะที่ประจวบกัน ก็เกิดกายวิญญาณ ทราบสิ่งกระทบทางกาย เมื่อรวมกันเข้า ก็เกิดกายสัมผัส สัมผัสแห่งจิต หรือจิตสัมผัสอารมณ์คือสิ่งถูกต้องทางกาย ก็เกิดเวทนา อันเรียกว่ากายสัมผัสชาเวทนาเวทนาที่เกิดจากกายสัมผัสสัมผัสทางกาย เป็นสุขบ้างเป็นกลางกลางบ้าง เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นกลางกลางไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง หัดกำหนดให้รู้จัก มโนคือใจ กับธรรมะคือเรื่องราว ที่ประจบกัน ก็เกิดมโนวิญญาณ ความรู้หรือความคิดเรื่องทางมโนคือใจ มารวมกันเข้าก็เกิดสัมผัส สัมผัสทางใจ คือสัมผัส แห่งจิต ซึ่งอารมณ์คือเรื่องราวที่คิดหรือรู้ทางใจ ก็เกิดเวทนาอันเรียกว่ามโนสัมผัสชาเวทนา เวทนาที่เกิดจากมโนสัมผัสสัมผัสทางใจ เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง กำหนดให้รู้จัก อายตนะภายในภายนอกที่ประจวบกัน เป็นวิญญาณ เป็นสัมผัส และเป็นเวทนาดังนี้ นี้เป็นสิ่งทั้งหมด ของกายและใจอันนี้ที่เป็นไปอยู่ อันพึงกำหนด พิจารณาให้รู้จัก ก็สตินั่นเอง เป็นเครื่องกำหนดให้รู้จัก ให้รู้จักอายตนะ ภายในภายนอกที่ประจวบกันเป็นวิญญาณเป็นสัมผัสเป็นเวทนาที่เป็นไปอยู่ ที่ว่าทั้งหมดนั่นก็คือว่า ทุกๆคน ก็มีอยู่เท่านี้ ไม่นอกไปจากนี้ เหมือนกันหมด แตกต่างกันแต่เรื่องราว ของรูปเสียงเป็นต้นที่เป็นไปต่างๆกันเท่านั้นแต่ว่ารวมเข้าแล้ว ก็คงรวมเข้าในอายตนะภายในภายนอก วิญญาณสัมผัสเวทนา ทุกคนก็เป็นไปอยู่ดังนี้ ในการที่จะ ปฏิบัติให้ได้ปัญญา รู้อริยสัจนั้นเบื้องต้นจะต้อง หัดกำหนดให้รู้จัก สิ่งทั้งปวงของตนดังนี้ก่อน และเมื่อ ได้ตั้งสติกำหนดให้รู้จัก สิ่งทั้งปวงของตนดังนี้แล้ว ก็กำหนดพิจารณา ว่าสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ มีชาติคือความเกิดเป็นธรรมดา มีชราคือความแก่เป็นธรรมดา มีพยาธิคือความป่วยไข้เป็นธรรมดา มีมรณะคือความตายเป็นธรรมดา มีโศกะ ความแห้งใจ ไม่สบายกายไม่สบายใจต่างๆเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมอง ไม่ผ่องใสเป็นธรรมดา มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา ตั้งใจกำหนดพิจารณา สิ่งทั้งปวงเหล่านี้ ให้เห็น ธรรมดา ดังนี้ และเมื่อเห็นธรรมดาดังนี้ ก็จะทำให้ได้ปัญญาเห็นทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ขึ้นโดยลำดับ อีกในหนึ่ง ตรัสสอนให้พิจารณาสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ ว่าเป็นอนิจจ คือไม่เที่ยง ต้องเกิดต้องดับ เป็นทุกขะคือเป็นทุกข์ คือต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ไม่ตั้งอยู่คงที่ได้ เป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตน บังคับให้เป็นไปตามปรารถนามิได้ เป็นข้อที่พึงรู้ยิ่ง ก็คือให้รู้จัก ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาดังกล่าว เป็นข้อที่พึงกำหนดรู้ คือกำหนดให้รู้จัก ความจริงดังนี้ เป็นข้อที่พึงละ คือละ ความ ติด ความยึดถือ ความดิ้นรนทะยานอยาก เป็นข้อที่ พึงกำหนดรู้เพราะความรู้ยิ่ง เป็นข้อที่ พึงกำหนดให้รู้จักว่า เป็นตัวความวุ่นวาย เป็นตัวความขัดข้องต่างๆ และเมื่อหัดกำหนด ไปดังนี้ ก็จะทำให้ได้ปัญญาเห็นทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ขึ้นโดยลำดับ และก็ จะทำให้ ได้ความรู้ก้าวถึงก้าวขึ้น ไปสู่ทุกขสมุทัย คือเหตุให้เกิดทุกข์ต่อไปด้วย ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป